นายทรงวุฒิเย็นวัฒนาไหม
อะไรนะครับ
เคยได้ยินชื่อของนายสมวุฒิเย็นวัฒนาไหมคะ
ไม่รู้จักเลย
อ๋อ ทรงวุฒิเนี่ยอดีตเขาเป็นผู้จัดการนะคะของธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเซ็นทรัลหาดใหญ่ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาได้กระทำผิดกฎหมายนะคะ ก็คือทำการค้ามนุษย์และนำเงินทั้งหมดโอนเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ที่เปิดภายใต้ชื่อของคุณ
เหรอ
หลังจากจับกุมนายทรงวุฒิเขาได้ให้ปากคำนะคะ ว่าตัวคุณเกียรติศักดิ์เนี่ยได้เป็นคนตกลงซื้อขายสมุดบัญชีเล่มนี้เนี่ยเล่มที่ทางเราเจอเนี่ย
ครับ
ให้กับมัน และมันเนี่ยให้เงิน
ครับ
ค่าตอบแทนมาเป็นจำนวนเงิน20,000 บาท ตรงนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
ไม่จริงครับ ผมไม่รู้จักเลย ครับ
แต่ว่าตัวคุณเนี่ยกำลังตกเป็นผู้เสียหายอยู่ในคดีนี้สิคะ
ครับ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
เฮ้ย ค่ะ
ผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ไม่รู้จักคนชื่อนี้เลยครับ
แน่ใจนะคะว่าไม่ได้โกหกอย่างที่นายทองวุฒิโกหกเรา
แน่ใจครับ แล้วคนนั้นเขาอยู่ที่ไหนพี่
ตอนนี้อยู่ที่เรือนจำแล้วสาขาอยู่ที่เรือนจำแล้วเรือนจำเลยเนี่ยจังหวัดสงขลาเนี่ยแหละ
สงขลา แล้วเขาเป็นคนที่ไหนครับพี่ภูมิลำเนาเขาคนที่ไหนอ่ะ
ใช่แล้ว เอาจริงๆอ่ะเขาเป็นคนโคราชแต่ว่าได้แต่งงานกับภรรยาที่หาดใหญ่ได้ซื้อบ้านและได้ทำงานเป็นผู้จัดการอยู่ที่หาดใหญ่ก็เลยซื้อบ้านพักไว้หลังนึงทางเราเนี่ยได้มีการบุกจับ
ผมต้อง ปฏิเสธทุกอย่างเลยครับ ผมไม่รู้เรื่อง ผมไม่รู้จัก ครับ ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทางเราต้องขออนุญาตสอบถามคุณเกียรติศักดิ์ก่อนเพื่อให้ทางเราเนี่ยจะได้แน่ใจว่าตัวคุณเนี่ยก็ไม่ได้โกหก
ครับ
ไม่ทราบว่าตัวคุณเนี่ยทำงานประจำหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวคะ
ผมมีธุรกิจส่วนตัวครับ
ธุรกิจส่วนตัวมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีปัญหากับใครไหม
ไม่มีครับ ไม่มี
เคยทำบัตรประจำตัวประชาชนหล่นหายที่ไหนไหม
ไม่เคยทำหล่นหายเลยครับ
ไม่เคยทำหล่นหายที่ไหนนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
แล้วเคยมีการมอบอำนาจมอบฉันทะให้ใครทำธุรกรรมแทนคุณหรือเปล่า
ไม่นะครับ ไม่มีเลยนะ ครับ
ในการยื่นเอกสารต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการยื่นขอสินเชื่อซื้อสินค้าสมัครงาน
พี่ มีไลน์ไหมมีไลน์ไหมส่งให้ผมดูหน่อยวะ
อะไรนะคะ
มีไลน์ไหมส่งให้ผมดูหน่อย
ได้ค่ะยินดีค่ะแต่ตรงนี้เนี่ยทางเราต้องหาหลักฐานที่มันแน่ชัดก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราสอบถามเมื่อทำสำนวนคดีเนี่ยต้องส่งไปให้ศาลอีกด้วย
ครับ
ตรงนี้คุณจะขอไลน์ดูภาพในสมมติหรือว่าดูหลักฐานครับ
ขอดูไอ้อะไรนะสมุดบัญชีที่ว่าเขา เอาชื่อผมไปทำอ่ะ
อ๋อดูหลักฐานเนาะ
ครับ
จะดูหลักฐานนะคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยทางเราก็ขอบอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่คุณเนี่ยรั่วไหลจากช่องทางไหน ตรงนี้คุณลองคิดดีๆได้ไหมว่าอะไรที่มันทำให้คนอื่นเนี่ยนำข้อมูลของคุณเนี่ยไปแอบอ้างได้ มีตรงไหนที่ผิดพลาดสักอย่างไหม
ไม่มีนะครับไม่มีครับ
แน่ใจนะคะ
ครับ ชื่ออะไรพี่ชื่อผมชื่ออะไร
อะไรนะคะ
ชื่อผมชื่ออะไรครับในบัญชีอ่ะ
อ๋อเกียรติศักดิ์ค่ะ จารัตน์
อะไรนะ
นะคะ
ชื่ออะไรนะ
เกียรติศักดิ์ค่ะจารัตน์
ที่อยู่อะไรครับ
ที่อยู่ ทางเราพบเป็นสมุดบัญชีนะคะไม่ได้พบเลขสามหลักหรือว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ
อ๋อพบแต่สมุดบัญชีใช่ไหม
แต่ตรงนี้เนี่ย สมุดบัญชีที่มีเงินที่ผิดกฎหมายเนี่ยโอนเข้ามาและก็มีสลิปการโอนเงินจากผู้เสียหายเนี่ยเขายื่นเข้าแจ้งความกับทางสภ.หาดใหญ่
เป็นวงเงินเท่าไหร่พี่เงินเดินเยอะไหมพี่
ไม่สามารถบอกได้นะคะตรงนี้มันค่อนข้างที่จะแบบว่า
อ๋อ
ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วนะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของคุณรั่วไหลหรือว่าตัวคุณเป็นคนไปเปิดเองหรือว่านายสมมุติเปิดเองสุดท้ายแล้วบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ที่เรารอพบเธอเนี่ยมันก็ถูกเปิดขึ้นภายใต้ชื่อของคุณเกียรติศักดิ์นะคะความรับผิดชอบทางกฎหมายเนี่ย จะตกอยู่กับเจ้าของบัญชีตรงนี้คุณเข้าใจไหม
ครับ
ค่ะแต่ถ้าหากว่าคุณยืนยันจริงๆว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์และไม่ได้มีส่วนไม่ได้ทำผิดกฎหมายเนี่ย
ครับครับ
แต่ทางเราเนี่ยจำเป็นต้องให้คุณเนี่ยให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสักนิดนึง
ครับ
เพื่อให้เขาเนี่ยได้หาหลักฐานที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณ
ครับ
และทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเนี่ยก็ให้ดิฉันเป็นคนประสานงานมาหาคุณ
ครับ
เพื่อแจ้งข้อมูลให้ทราบ
ครับ
จะได้หาหลักฐานที่มันเป็นประโยชน์อะค่ะ
ครับ
จะได้สืบสาวราวเรื่องไปถึงค่ะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยว่าคุณเนี่ยสะดวกที่จะจำหมายเลขคดี 001637 ไหม
อะไรนะครับ
001637อะค่ะ
คือ
จำได้ไหม
จำไม่ได้เลยผมขับรถอยู่ ไม่มีอะไรจด
ไม่เป็นไรค่ะโอเคเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะทำการประสานงานโอนสายไปยังเจ้าของคดีเพื่อให้คุณได้ชี้แจงตามความเป็นจริงอะไรที่มันจริงคุณก็บอกว่าจริงอะไรไม่จริงก็บอกไม่จริงนะคะตัวคุณเองจะได้ไม่ต้องมารับผลกระทบสิ่งที่คุณไม่ได้ทำรบกวนเนี่ยให้คุณถือสายรออย่าทำการวางสายจนกว่าจะมีทางเจ้าหน้าที่รับสายหลังจากที่มีทางเจ้าหน้าที่รับสายแล้วให้คุณแจ้งชื่อนามสกุลของตัวเองด้วยนะคะ
ครับ กดวางแม่งเลย
แม่งพูดเป็น
อะไรเนี่ย
เจ้าเงินก่อไปเลยอะ
ฮะ เก่งคอเซ็นเตอร์หรือเปล่า
นั่นแหละ
นะพี่
น่ะ ที่ไปสวดไปว่าโอ้
โอ้โห แหม
ผมอยู่เล่าวไปว่ะ
ฮะ
ไอ้นี่แหละผมเห็นมันมากันจังเลย ถามนู่นถามนี่คุณมีคดีอะไรอย่างนั้นนั่น
อะไรผมไม่รู้เรื่องเลย เออใครเคยเจอบ้างครับเนี่ย
เนี่ย ถ้าลูกพี่กดไปในเงินเนี่ยที่มันจะหลอกหาเรื่องกดเอาเงินไหลออก
เนี่ย อ๋อ
หมายเลขบัญชีคุณนี่เท่าไหร่ล่ะอะไรเท่าไหร่เนี่ย
ผมเพิ่งเจอแล้วเนี่ยเพิ่งเจอครั้งแรกเลย
เขาบอกว่าถ้าไม่ให้วางปุ๊บเนี่ยมันเงินน่ะชั่วแป๊บเดียวเงินไหลออกหมดเลยที่ว่าคนทางเหนือ
ใช่ไหม อ๋อ
เงินล้านกว่าทำมาทั้งชีวิตอะ
เออ
ไหลหมด
หู หูอันตรายมากเลยครับ
ผมบอกว่าเนี่ยผมถึงบอกว่าเนี่ยผมนึกแบบลูกพี่เขาคิดได้แล้วไอ้เนี่ยแก๊งนี้แน่ๆก็คุยเล่นมันไปถามไว้ถามมาถาม
เออ ผมก็คุยลองถามดูเนาะ
เออ
โอ้อะไรนะทำไมอะไรนะชุดสืบสวนสภ.
อ่า
หาดใหญ่
แล้วเราอยู่ไม่เคยไปทางใต้อะไร
บ้าหรือเปล่าโอ
แล้วไม่เคยรู้จักคนชื่อนี้มันก็ไม่บอกชื่อด้วยแล้วว่าคนในนี่ทำความผิดอ่ะ
้ เออ
มันก็ไม่เคยบอกให้เรา
อืม
งั้นแล้วมันจะวกวนถามเราให้กดตัวนี้มัน
อืม
จะคำนวณหมายเลขบัญชีเขาจะ
แม่มันให้กดอะไรเลขอะไรเมื่อกี้
ที่อะไรมันบอกกี้ลูกพี่ว่าจำหมายเลขได้ไหมคะอะไรน่ะ
เออเออ
นั่นแหละมันจะหลอกให้เรากดแล้วเงินถ้าเกินเงินเราอยู่ในโทรศัพท์ความเพย์อะไรตรงนี้นะเงินจะไหลออกเลย
ครับ ครับ เออ
ยังไม่ทันกดโทรศัพท์ปิดเลยเงินไหลหมด
เออ
ก็ขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรที่ว่า
โอ้ยอันตรายมากเลยครับ
เราเงินเขาล้านกว่ายังหมดอ่ะล้านสองล้านสาม
ทุกท่านดูคลิปนี้แล้วก็ฟังไว้นะครับนี่คือ แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะ แต่พี่ไทยเคยไหมเคยอย่างนี้ไหมเคยรับไหม
ผมว่าเคยเจอผมบอกโอ้ยผมไม่ใช่อยู่นี่ผมนี่อยู่นี่บางทีผมก็บอกติดคุก
เออ
แล้วผมจะออกไปทำผิดอะไรอีกแล้วเนี่ยวะ
<laughs> เฮ้ยมันโทรมาอีกแล้ว อันนี้เบอร์ใหม่เบอร์ใหม่ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ้าวเมื่อกี้คุณวางสายไปทำไมคะคุณเกียรติศักดิ์
อ๋อมันไม่ค่อยมีสัญญาณครับ
มันไม่ค่อยมีสัญญาณแสดงว่าตัวคุณเนี่ยไม่ได้ยินใช่ไหม
ครับมันไม่มีสัญญาณขับมามันก็หายไปเลยครับ
อ๋อก็คือ
พอดีผมอยู
ตรงนี้เนี่ยทางเราต้องขอ่
เขตชายแดน
อ๋อ
กัมพูชาครับ
ทำไมคะ ไปทำอะไรคะ
ไอผมทำงานอยู่ครับ ทำงานไอ้บ้านผมติดเขตชายแดนที่นี่มันอยู่ตรงแถวแถวป่าแถวแถวเขาอ่ะ
อ๋อทำงานเนาะ
มันไม่ค่อยมีสัญญาณครับ
ตรงนี้เนี่ยทางเราโดนตำหนิมาค่ะว่า ทางเราเนี่ยทำงานเล่นตัวคุณเกียรติศักดิ์เข้าใจไหมคะว่า อย่าทำการวางสายตรงนี้เนี่ยรบกวนให้คุณเนี่ยที่
ผมไม่ ได้ วางพี่พอดีมันไม่มีสัญญาณจริงครับ
เข้าใจค่ะ
ครับครับผม
ตรงนี้เนี่ยทางเราอยากให้คุณเนี่ยไปชี้แจงกับท่านก่อนว่าดิฉันเมื่อกี้เนี่ยดิฉันไม่ได้ทำงานเล่นนะคะที่ว่ามีการวางสายไป
ครับ
เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยคุณเนี่ย
เดี๋ยวติดต่อที่ติดต่อมาใหม่ได้ไหมมันไม่ค่อยมีสัญญาณผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอ่ะ
ถือสายรอนะคะอยาก
มันขาดขาดหายหายครับ
เข้าใจ เราติดต่อไปกี่โมงคะ
ติดต่อมาใหม่ได้ไหมครับ เย็นเย็นก็ได้ครับ
ได้ค่ะได้
เพราะว่าเย็นเย็นผมจะเข้าบ้านครับ
โอเคค่ะ
ครับ ครับครับครับ โอ้โหเบอร์ใหม่โทรมาอีกนี่ เมื่อกี้คนละเบอร์ครับ อันนี้มาอีกเบอร์หนึ่ง ผมก็ซัดไปคืนเลย เพราะผมไม่ค่อยมีสัญญาณ <laughs> อยู่เขตชายแดน ยังมีถามไหมว่าไปทำอะไรโง่ โอ้ยตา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 ย เฮ้ยเข้าบ้านดีกว่าเว้ย ผมอย่านะครับอย่าไปกดนะครับเดี๋ยวเงินหายเด้อทุกคนเด้อถ้าเจอประเภทแอบอ้างอะไรไม่รู้อะ อะไรไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้ยตายตาย ว่าจะคุยนานๆหน่อยแล้วคุยให้ทุกคนได้ฟังหน่อยมันยังไงยังไงเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นดีกว่าตอนเย็นเขาจะโทรมาอีก เอา ก็อย่าหลงเชื่อนะครับทุกคนครับ นี่อาจจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ได้นะครับ ฝากทุกท่าน คุยแล้วก็ฟังให้ดีนะครับแล้วก็ วิเคราะห์มี วิจารณญาณในการคิดด้วยนะครับอย่าหลงเชื่อนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคอยดูว่าเย็นนี้ เขาจะโทรมาอีกหรือเปล่า หน่วยสืบสวนหาดใหญ่วสัน บ๊ายบายครับ